สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปควงขวดน้ำไปใน TikTok นะครับเรียกว่าคนดูเนี่ยเกินหลักแสนเลยนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็มีหลายๆคนขอมาให้สอนนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนควงขวดน้ำนะครับเป็นการปรับพื้นฐานเป็นเบสิกเลยนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะควงได้นะครับแต่ก่อนจะไปดูใครยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามช่อง Flipsmile ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับโอเคสำหรับขวดน้ำที่เราจะควงนะครับเราจะใส่น้ำเกือบเต็มหรือเต็มเลยก็ได้เหตุผลหนึ่งที่เราต้องใส่น้ำให้เต็มนะครับ 1ถ้าเราไม่ใส่น้ำเลยขวดมันจะเบามากครับแต่ก็ควงได้นะครับเผื่อใครที่รับน้ำหนักไม่ไหวฝึกควงจากขวดปกติก่อนได้เลยนะครับต่อมาอีกเหตุผลหนึ่งที่ถ้าใส่น้ำเราต้องใส่เต็มเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวเวลาเราเหวี่ยงเนี่ยครับน้ำมันก็จะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้เสียสมดุลนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าเทคนิคการควงขวดน้ำเป็นยังไง ควงขวดน้ำเนี่ยครับจริงๆเนี่ยเทคนิคมันไม่มีอะไรเยอะครับแล้วก็ท่ามันเนี่ยไม่ได้ควงได้เยอะมากมันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของนิ้วครับดังนั้นก่อนที่จะมาควงขวดน้ำได้เนี่ยนิ้วเราต้องแข็งแรงก่อนครับก็ผมมีท่ามาแนะนำในคลิปนี้ก็คือ เราจะเอานิ้ว ชี้นิ้วกลางหนีบไว้ในลักษณะนี้หงายขึ้นนะครับ ฝึกหนีบไว้แล้วก็เหวี่ยงขึ้นลงในลักษณะนี้ครับ ฝึกหนีบไว้ให้อยู่นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนครับเป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางเหมือนกันครับ สะบัดขึ้นลงแบบนี้ครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครที่ไม่เคยฝึกอะไรมาก่อนเลยเนี่ยทำสักประมาณ10รอบนะครับก็น่าจะรู้สึกถึงความเมื่อยล้าของนิ้วมือแล้วนะครับโอเคทีนี้วิธีการต่อมาครับหลังจากที่เราจับแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรา ดึงนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้อยู่ด้านบนเราจะดึงนิ้วชี้มาด้านหน้าเพื่อให้ขวดคว่ำลง แล้วก็เอานิ้วนางครับหนีบ ก็จะเป็นนิ้วนางกับนิ้วกลางในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็วนกลับมาที่นิ้วชี้เหมือนเดิมครับในลักษณะหงายมือรับนะครับวนกลับมาที่นิ้วชี้เหมือนเดิม ประมาณนี้ซึ่งเหตุผลที่เราต้องหงายมือเพราะว่าน้ำมันหนักมากครับถ้าเราทำแนวตั้งเนี่ย โอกาสมันร่วงมีสูงกว่าดังนั้นถ้าเราทำแนวนอน เวลาร่วงมันก็จะร่วงอยู่บนมือเรานั่นเองนะครับโอเค นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ หมุนนะครับเอานิ้วชี้ลงในลักษณะนี้ แล้วก็นิ้วนางขึ้นมารับ แล้วก็กลับมาที่นิ้วชี้เหมือนเดิมนะครับนิ้วชี้ นิ้วนางนิ้วชี้นะครับ ลองฝึกดู นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วกลางก่อนนะครับแล้วก็นิ้วนาง นะครับแล้วก็กลับมานิ้วชี้นะครับ โอเคลองฝึกกันแค่นี้ก่อนนะครับ ฝึกหมุนให้ได้ในลักษณะนี้ นะครับหมุนหมุนนะครับ ทีนี้พอได้แล้วครับเราจะคว่ำมือหมุน เราจะคว่ำมือหนีบในลักษณะคว่ำมือ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับเราเริ่มจากหงายใช่ไหมครับหมุนข้างบนคว่ำมือแล้วก็หมุนขึ้นนะครับโอเคลองไปฝึกกันดูถ้าทำได้แล้วเนี่ยเราก็แค่ทำให้มันต่อเนื่องกัน นะครับแค่นี้เองนะครับลองฝึกกันดู ครับจบไปแล้วสำหรับการสอนควงขวดน้ำนะครับก็อย่างที่บอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคือความแข็งแรงของนิ้วมือนั่นเองก็สำหรับเด็กๆหรือว่าใครที่มือเล็กนะครับอาจจะลองหันมาเป็นควงปากกาดูนะครับขวดน้ำเนี่ยอาจจะหนักเกินไปนะครับหรือถ้าอยากควงจริงๆลองเป็นขวดน้ำเปล่าไม่ต้องใส่น้ำนะครับก็อาจจะทำให้ฝึกได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ